ต้องยอมรับจริงๆนะว่าการเลือกตั้งวันที่หนึ่ง กันยาเนี่ยสำคัญมาก
กันยายน มากค่ะ
สำหรับการเดิมพัน กรณีที่พรรคก้าวไกลเขาถูกยุบใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเกิดพรรคประชาชน
ค่ะ
ขึ้นมาแทนชนิดไร้รอยต่อ แล้วมีการประกาศเรื่องรับบริจาคตั้งเป้าหมายว่าในสิ้นเดือนเนี่ย บริจาคเงินเข้าพรรคให้ได้สิบล้าน วันแรกก็เกินแล้ว ท่านผู้ชม
ค่ะ
ขณะนี้ยี่สิบหกล้านโดยประมาณ
ค่ะ
ยังไม่ถึงสิ้นเดือนสิงหาเลย ขณะเดียวกัน กรณีสมาชิกวันที่ถูกยุบตรงกับเลขท้ายสามตัว
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หกเก้าเจ็ด
โอ้หกเก้าเจ็ดนะลอตเตอรี่ออก
ไม่พี่ก็มาพูดถึงเขาครบแสน
ค่ะ
วันที่ถูกยุบ ก้าวไกลถูกยุบสมาชิกแสนหนึ่งมีพรรคนี้มาสี่ปีโดยประมาณ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
เขาตั้งเป้าว่า ภายใน
สิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้จะให้กลับมาเป็นหนึ่งแสน
ค่ะ
ถ้าจะให้ดีหนึ่งศูนย์ศูนย์หกเก้าเจ็ด เหมือนหนึ่งว่ายุบได้ก็ยุบไป ยุบหนอพองหนอ อะไรประมาณนั้นอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานฟังจากคุณสรยุทธ์ใจหลักบอกว่าหกหมื่นกว่าแล้วนะ
ค่ะสำหรับผู้สมัครเป็นสมาชิก
หกหมื่นกว่า เส้นเดือนที่จะถึงแสนไหม
ถึงวันนี้วันที่สิบเก้า
อามันเริ่มอืดแล้วนะ อาถ้านับว่าช่วงแรกๆ
ค่ะนี่ก็ประมาณครึ่งเดือน
อาจจะเป็นเพราะมีกระแสเกี่ยวกับนายกคนใหม่ก็ได้นะ
อืม
แต่อย่างนี้แหละ มันจะเป็นการเดิมพันว่า ประชาชนแสดงออกอย่างไร นอกเหนือจากนั้นการแสดงออกที่อดีตก้าวไกลบอกก็คือว่าให้ไปแสดงออกในขีบบัตรเลือกตั้ง
ระเบิด
คูหาเลือกตั้ง
ระเบิดคูหาเลือกตั้งคุณพิธาบอกไว้ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันน่าสนใจตรงที่ ทุ่มเททุกสรรพกำลัง ไปที่ราชบุรี
ค่ะ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้า ถึงตอนนี้ยังไม่มีอบจไหนเลยนะฮะที่ลงในนามก้าวไกลอย่างเป็นทางการอ้อยไม่ใช่พรรคประชาชนแล้ว
ค่ะ
หรือก้าวไกลเดิมก็ตามที ไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยบางทีมีสสไปสนับสนุน หรือเป็นอดีตเคยอยู่ ขณะเดียวกัน พิษณุโลกเนี่ย พิษณุโลกต้องไปดูตอนหาเสียง ใส่สีส้มเลยน้องไบร์ท
ใช่คุณสิริพันธ์
คุณหนูนา
คุณหนูนาสิริพันธ์เป็นผู้สมัครเบอร์สาม
เนี่ย นี่จะเห็นเลย
เนี่ยค่ะ
คุณหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดา
คุณหมอไปช่วยหาเสียงอยู่นะคะคือก็ก็แสดงออกชัดนะคะว่าสนับสนุนคุณหนูนาแล้วก็ช่วยคุณหนูนาหาเสียงด้วย
อืม โอ้ยขึ้นรถแห่เลย
ค่ะ
หาเสียง ท่านผู้ชมเพียงเรามาเป็นช่วงรอยต่อเพราะก่อนหน้าเป็นก้าวไกล ช่วงหลังเนี่ยเป็นพรรคประชาชนถูกไหม
ค่ะ
แต่หมออ๋องตอนเป็นก้าวไกลเนี่ยก็ไม่ได้เป็นก้าวไกลเพราะเป็นพรรคเป็นธรรม
ใช่
อ่าแต่ทีนี้ ในทางคนพิษโลกก็น่าจะรู้ใช่ไหม ปรากฏว่าผลการเลือกตั้งถ้าถามผม ถือว่าผิดความคาดหมายเพราะชนะกันห่าง
ใช่คุณมนชัยอะค่ะซึ่งเป็นแชมป์เก่าท่านเป็นนายกอบจเดิมเนี่ยท่านได้ไป สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
อืม
ห้าร้อยสิบเก้า คะแนนในขณะที่คุณหนูนาสิริพันธ์เนี่ยค่ะที่คุณหมออ๋องให้การสนับสนุนเนี่ย หนึ่งแสนสี่พั พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คะแนน
อ่ะท่านผู้ชม กว่าหนึ่งเท่าตัวนะ
ค่ะ
ถ้าดูตัวเลขแต่แน่นอนอบจเนี่ยทั้งจังหวัด กรณีหมออ๋องที่เคยเป็นสสเขตและเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งซ่อม
ของคุณหมอเขตหนึ่ง
คาดว่าจะสิบห้ากันยานะ
อ่าค่ะ
ท่านผู้ชมเลือกตั้งซ่อมและจะเป็นเขตแรกในที่พรรคประชาชนส่งลงเลือกตั้งเนี่ยดังไร นี่กฤษฎีกาประกาศเลือกตั้งออกมาแล้ว
สิบห้า กันยายน
อาคาดว่าเขาจะต้องไปกำหนดเลือกตั้งภายในกี่วัน
ค่ะ
มีการคาดว่าสิบห้ากันยา อาทีนี้ ที่น่าสนใจคืออะไร คืออ่ะ อบจเนี่ยมันจะเป็นทั้งจังหวัด หมออ๋องเนี่ยเขตหนึ่งท่านผู้ชมง่ายๆอำเภอเมือง เขตหนึ่งของหน่วยเขตเลือกตั้งคืออำเภอเมืองถ้าไม่พอก็อำเภออื่นรอบๆแต่อำเภอเมืองเป็นหลัก เอาหมออ๋องได้แต่ จังหวัดก็มีอยู่หลายอำเภอถูกไหม
ค่ะ
แต่ถึงอำเภอเมืองเมื่อวานนี้ผมดูในเขตดูคะแนน อำเภอเมือง คุณหนูนาที่หมออ๋องหนุนยังแพ้เลย
อืม
แพ้นิดหน่อย ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะถึงวันที่หนึ่งกันยาซึ่งเป็นสนามนายกอบจและพรรคประชาชนหรือพรรคสีส้มเนี่ย ประกาศชัดเจน ปูพรม นี่เป็นการเดิมพันครั้งสำคัญแต่แน่นอนเป็นการสู้กับบ้านใหญ่
อืม ค่ะ
ที่เขาเรียกกันว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ท่านผู้ชม น่าติดตาม นี่ปูพรมกันตั้งแต่หลังยุบพรรคนะ
ใช่
สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
คุณพิธาไปหลายรอบมากนะคะราชบุรีเนี่ยค่ะ
ถูกต้อง เห็นบอกว่าเมื่อวานนี้ไปแล้วเดี๋ยวจะไปต่างประเทศ
ค่ะ
และสัปดาห์หน้าฟังจากคุณชัยธวัฒน์บอกมีอีกทอนหนึ่งมา
<chuckles>
สงสัยจะเป็นธนาธรหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า เนี่ย โอ้โห คือเดิมพันมันสูงมาก ถ้าที่นี่ทุ่มเทขนาดนี้
แล้วไม่ได้
ปูพรมขนาดนี้ สำหรับพรรคประชาชนต้องชนะ
อืม
ท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่จะเห็นภาพเลยเห็นไหม อย่างเมื่อวานมีบรรยากาศอะไรไหม อย่างเมื่อวานเนี่ยมีทั้งสามหัวหน้าเลยนะ
คุณณัฐพงษ์ คุณเท้งใช่ไหมคะ หัวหน้าพรรคประชาชน แล้วก็ยังมีอดีตหัวหน้าก้าวไกลสองท่านเลยทั้งคุณชัยธวัฒน์ทั้งคุณพิธา
เนี่ย เมื่อวานนี้ เนี่ยคุณเท้ง คุณชัยธวัฒน์ และหลังๆตั้งแต่พ้นจากพรรคถูกยุบนะ มีอารมณ์ฮานะ แกมีฉายาว่าอะไร
ไอ้คุณเท้งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คุณชัยธวัฒน์
แพนด้า
โคอาล่า
อ๋อ โคอาล่า <laughs> ขออภัยคุณชัยธวัฒน์
โคอาล่ากินอะไร
กินไผ่
ใบยูคา เอาวันก่อน อำเภอบ้านคาที่ราชบุรีอาแกโพสต์อาที่อำเภอบ้านคาไม่รู้ว่ามีใบยูคาหรือเปล่า นี่พรรคการเมืองนะพ่อคุณ นี่ คุณพิธายังไปพูดถึงเลย อ่า คุณถอม คุณถอมอ่ะผมพยายามเรียกให้มันสอดคล้อง
ค่ะ
มีอะไรนะทอนทิม
เท้ง
ถอมเท้ง อ่ะให้มันเป็นอย่างนี้เลย จริงๆทีเนี่ยต่อเต่ากับทอทหารเหมือนกัน
ถอม
ถอม เราก็เรียกเป็นถอม เพราะฉะนั้นก็จะมีทอนคือ
คุณธนาธร
ทิม
คุณพิธา
ถอม
คุณชัยธวัฒน์
เท้ง
คุณณัฐพงศ์ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็น
ทอน ทิม ถอม เท้ง
นั่น อ่ะ คือมันก็เหมือนจริงๆว่ะ ฮะ
คือไว้ว่าแพนด้าแกก็เหมือน
เหมือนตรงไหน นี่
โคอาล่าแกก็เหมือน
แล้วดูดีๆนะ ทำไปทำมาเนี่ยโคอาล่าตัวนี้จะเหมือนแกดูผิวเผินมันมีไฝอยู่ด้วย ดูโคอาล่าตัวนี้
อ่าค่ะ
อ่าเห็นไหม <coughs> เนี่ย เรากำลังวิเคราะห์กันว่ายังไง ขณะนี้เนี่ย พรรคประชาชน ทุ่มทุกสรรพกำลังในสองสัปดาห์สุดท้ายหลังจากหลังจากยุบพรรคมาก็ทุ่มเต็มที่ถูกไหม
ค่ะ
นี่นี่นี่เป็นบรรยากาศ นี่นี่ยังไม่นับคุณพิธาเมื่อวานนี้ไปตั้งวงเหมือนกับผู้เลี้ยงอะไรนะสุกรหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่ขึ้นเวทีด้วย
อันนี้ไปขึ้นเวที
เป็นเวทีปราศัยที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกใช่ไหมคะ ค่ะ
คือในเวลาที่กระแสข่าวอยู่ที่นายกคนใหม่ เราต้องไม่ลืมนะว่า ทิม กับอิงเนี่ย เคยแข่งกันมา ในการเลือกตั้ง แล้วหลังเลือกตั้งอย่างที่ทราบ อตอนนั้นจำได้ไหมคือมีคนพยายามจะเปรียบเทียบให้สั่งให้เตรียมเตรียมยัง ที่คุณพิธาแถลงก่อนรุ่งขึ้นหลังจากชนะเลือกตั้งได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
อ่า สวัสดีครับอันนี้อ้วนไปนิดหนึ่ง เออกระหมอได้โทรศัพท์หาคุณอิงแล้วนะ
อ๋อ ใช่ ๆ ไว้จำได้
อ่าผมว่าที่น้ำตีคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศ อ่าได้โทรศัพท์หาคุณอิงแล้วจำได้ไหม
ค่ะ
อ่านั่นนั่นนั่นไม่ใช่อันนี้ ก็ปรากฏว่าคนก็จะมีการไปเปรียบเทียบ กับคุณแพทองธารซึ่งหลังจากที่มีการโปรดเกล้าแล้ว อ่าหลังจากสภาเลือกก็ไม่พูดอะไร รอโปรดเกล้า ถูกไหม
ค่ะ
เขาเรียกว่าสปีดแรกอันนี้มีการเปรียบเทียบกัน กลับมาว่ากันต่อเนี่ย มันคือเดิมพันใหญ่เลยนะ ของพรรคประชาชน ถ้าเกิดแพ้นะ
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีทางออกแต่ก็บอกว่าบ้านใหญ่
หรือไม่ก็
ยังคงครองอำนาจ
คนมาใช้สิทธิ์น้อยที่พรรคประชาชนกังวลคือเรื่องนี้
อาคนมาใช้สิทธิ์น้อย นี่ขนาดมีการซ้อม
ซ้อมเดินทางอะค่ะ คุณพิธานั่งรถไฟไงคะไปราชบุรี
อ่า นี่วันก่อนก็ซ้อมเดินทาง เมื่อวันเสาร์ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อันนี้หวยก็ออก
มาทุกมุกแล้ว
ค่ะ
วันเสาร์ วันเสาร์วันนั้นก็มีคุณเท้งคุณชัยธวัฒน์เหมือนกันคุณพิธาเหมือนกันไปขึ้นเวทีอำเภออะไร อ่าขณะที่คุณชัยธวัฒน์กับคุณเท้งอยู่คุณพิธาเนี่ยอยู่บนรถตู้นะ อยู่บนรถตู้ แล้วก็มีภาพอ่ากว่าจะออกมาเนี่ยมันต้องมีลุคของ อ่าอดีตผู้นำพรรค อันนี้มีภาพแบบเมื่อวานเล่นอยู่เลย แกเรียนมา อ่าจริงๆเมื่อวานที่ปิดรายการน่ะ นี่เห็นไหมเขาปราศัยกันอยู่พิธาอยู่บนรถตู้และเดี๋ยวดูเปิดประตู
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ น้องชาวราชบุรี
ต้องยอมรับ ความเป็นทีมพิธามีความแพรวๆบนเวทีก็มีลูกล่อลูกชนกับการปราศัย ในทำนองว่าจะต้องกลับมาเลือกตั้งนะ ต้องกลับมาเพราะเกรงว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่นและคนจะไม่สนใจไม่กลับมาใช้สิทธิ์ อันนี้เป็นบรรยากาศพอเห็นภาพใช่ไหม อ่ะส่วนเมื่อวานพอละ อ่ะเมื่อวานนี้เป็นยังไง
ประชาชนล้างไว้หมดแล้ว ยิ่งผมกลับมา อบจของราชบุรีดำเนินไปอย่างสะดวกและกำลังเข้าสู่เส้นชัยชนะอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ คำว่ามั่นใจแต่ไม่ประมาทหมายถึงอย่างนี้ครับพี่น้อง ผมมีบันไดบอกเขาไปเมื่อวานที่ราชบุรีว่ามีอยู่สองขั้น ในการที่จะทำให้เราชนะอย่างแน่นอนในวันที่หนึ่งกันยายนนี้บันไดขั้นที่หนึ่งคือการตามกลับ บันไดขั้นที่สองคือการเปลี่ยนใจเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันนะครับเรามาช่วยกันทำให้การเลือกตั้งอบจวันที่หนึ่งกันยายนนั้น บริสุทธิ์ยุติธรรมมากที่สุดพี่น้องทุกคนมีมือถือพี่น้องทุกคนอยู่ในจังหวัดราชบุรีถ้ามีใครเอาเงินมาให้บอกว่าให้ไปเลือกพรรคนู้นพรรคนี้บอกได้เลยไม่ใช่พรรคประชาชนแน่นอนเพราะพรรคนี้ไม่มีตังค์
ผมถึงบอกว่าจับตาดูกันจริงๆอีกสองสัปดาห์น้องไบรท์
วันที่หนึ่งกันยายนนะคะ
ระทึกใจนะ
อ้าวจริงเพราะว่า
ถูกไหม
เดิมพันมันสูงอยู่นะคะค่ะ
เอ่อเพราะทางฝั่งเพื่อไทยเขาก็มีความมั่นใจของเขา
ค่ะ
อ่าถูกไหมน้องไบรท์โดยเฉพาะเมื่อคุณแพทองธาร อันนี้เนี่ยตอนเลือกตั้งคือ แม่ทัพหลักเลยนะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้หรอก อ่าแล้วตอนนี้แพทองธารมาแล้ว แพทองธารมาแล้ว นี่ยังน่าคิดได้อีกสองสัปดาห์ อ่า จะมีเพื่อไทยไปช่วยหาเสียงหรือเปล่าเพราะฟังดูเป็นภูมิใจไทยนะ
อืม
กรณีของอบจราชบุรีเนี่ย คุณวิวัฒน์นิติกาญจนาท่านผู้ชมแข่งกับคุณชัยรัตน์ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ แล้วเนี่ย ต้องใช้คำว่า แพทองธารมาแล้ว นี่เห็นไหม น้องไบร์ทจำได้ใช่ไหม สปีดสำคัญของนายกแพทองธาร เป้าหมายทำให้ประเทศนี้เป็นประเทศที่ให้โอกาส
เป็นประเทศแห่งโอกาส
อ่าประเทศแห่งโอกาส
เป็นประเทศแห่งความหวังและเป็นประเทศแห่งความสุขของคนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียม
นี่ อันนี้คืออ่าเขาเรียกว่าสุนทรพจน์หลักเลย
ค่ะ
หลังจากรับสนองพระบรมราชโองการอ่าไม่ใช่ขออภัยรับพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนี่จะเห็นขึ้นมาสิ ขึ้นมา เพจอื่นน่ะ หน้าอื่นน่ะ มีอีกไหม ฮะ อ้าวนี่ อันนี้เป็นเห็นไหมท่านผู้ชม
จะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยความจงรักภักด
อื
ี
มอ้าวเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา อ่า
ขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่มอบความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้ดิฉันมีโอกาสทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด
มาอีก
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่
อืม
ที่จะนำพาประเทศไทยเดินหน้าฝ่าฟันทุกอุปสรรคแก้ปัญหาความเดือดร้อนแก้ปัญหาปากท้องเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน
มาอีก
สามปีที่เหลือตามวาระของรัฐสภาจะขอทำหน้าที่ร่วมกับฝ่ายนิติบัญญัติด้วยหัวใจที่เปิดกว้างเปิดพื้นที่ในการรับฟังทุกความเห็นเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศให้ไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคง
อืม มีอีกไหม
พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่านคะ
ภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้
ไม่อาจสำเร็จได้ด้วยการทำงานของนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว
อ่านี่หมายถึงมาพร้อมกับทีม
ค่ะ
คล้ายครับกับวันก่อนจำได้ไหม
มีทีมที่ดี
มีทีมที่ดี ดิฉันมีความมุ่งมั่น
ที่จะประสานพลัง
มุ่งหวัง อ่า
ของคนทุกรุ่นประสานพลังของบุคคลที่มีความสามารถในประเทศไทยทั้งคณะรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลข้าราชการเอกชนและพี่น้องประชาชน
นี่ ดิฉัน
จะส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพและทักษะของคนไทยทุกคน และทำให้ทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินไทย เป็นพื้นที่ให้คนไทยได้กล้าฝัน
อืม
กล้าสร้างสรรค์ และกล้ากำหนดอนาคตของตัวเอง
อืมอ่ะมีอีกไหม นอกเหนือจากนั้นอย่างที่บอกไปแล้วครับทุกผู้ชม
ดิฉันจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งโอกาส ประเทศแห่งความหวัง ประเทศแห่งความสุขของคนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียม
นี่ เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าน่าจับตาดูในทางการเมืองอย่างที่ว่านี่นะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม เออมันก็มีแง่มุมที่แต่ละคนกองเชียร์แต่ละฝ่ายก็ว่ากันไป แต่สำคัญมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมต้องไป คนที่เขาอยู่กลางๆอาจจะมีใจไปทางสีนั้นสีนี้
อืม
แต่ไม่ได้ปักใจเสียทีเดียว อันนี้แหละที่จะต้องคว้าใจเขาให้ได้ และท่านผู้ชมคิดว่ายังไง จะเป็นมาแล้ว อายุเท่าไหร่
สามสิบเจ็ดค่ะ
เอออีกสองวันก็ครบสามสิบแปด
ค่ะ
Happy Birthday ใช่ไหม
อายุวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาวันเกิด
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
วันนี้วันที่สิบเก้า
ค่ะ
ขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านว่าที่
ค่ะ
คุณเท้ง
คุณเท้งอายุสามสิบเจ็ดปีในปีนี้ค่ะเพราะว่า
ถ้าจำไม่ผิดเกิดสิบแปดพฤษภาใช่ไหม
ใช่คุณเท้งเกิดปีสามสิบส่วนคุณอุ๊งอิ๊งอะสองเก้า
สามสิบเจ็ด
ค่ะ
อ่ะ
ปีนี้สามสิบเจ็ดส่วนคุณอุ๊งอิ๊งปีนี้สามสิบแปด
เอออย่างที่บอกไป เออจริงๆวันนั้นผมก็มองดูแล้วนะไม่ค่อยเห็นด้วยกับคุณจิตกัญญาเท่าไหร่ เอาไปติวเข้มขนาดเขาเป็นหัวหน้าพรรคนะ
ใบว่าตั้งใจฟังมากกว่า
มันเป็นภาพที่ออกมามันสะท้อนไหมว่า เขาเป็นหัวหน้าพรรค
ไม่ใบว่ามันเป็นความการนั่งตั้งใจ
ฉบับนี้มีผลบังคับใช้
นี่ตลอด
ฟัง
ว่ามัน
อภิปรายเลย
ก็นั่งฟังอย่างตั้งใจอยู่ไงคะ
เนี่ย ถ้าผู้ชมดูเถอะเปิดขึ้นมา
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือแยก
คือผมยืนยันว่าผมเป็นคนเห็น
จาก
ตอนที่คุยกับคุณช่อทำไปทำมา
ผู้ถือใบอนุญาตอีกหนึ่งใบ
เอ๊ะ คุณจิยามันไม่ขยับเลยนะ
ที่ใช้อำนาจเหล่านั้น
ตอนที่ถ่ายทอดมาไปอีกมุมหนึ่งเห็นไหมน้องใบ
มาทุบทำลาย
เป็นมุมด้านหน้าก็จะเห็นเหมือนเห็นคุณสิริกัญญาเนี่ยค่ะ
เนี่ย
นั่งมองอยู่แบบนี้เลย
เหมือนหุ่นเลย
นี้เป็นวันสำคัญ
มองแบบเอาจริงเอาจังเห็นไหม
การเมืองไทย
เนี่ย
เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการยืนยันเพื่อสถาปนาอำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชน
เนี่ย
ให้กลับมายืนหยัด
ฟังอย่างตั้งใจอยู่ค่ะ
อย่างสง่างามอีกครั้ง ดังนั้นครับผมเห็นด้วยกับท่านประธานเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิก
น่ะพยักหน้านิดๆด้วยเห็นไหมคะ
ว่าวันนี้ไม่ใช่เวทีที่พรรคประชาชนจะมาอภิปรายถึงตัวคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเสนอชื่อ
นี่ น้องคิดว่ายังไง
คุณผู้ชมบอกครูไหมตรวจการบ้าน
ไม่ใช่เวทีที่พรรคประชาชน จะมา
ครู
อ่า
อภิปรายถึงความเหมาะสม
ไหมกำลังประเมินผลงานอยู่
ของนโยบาย
ไม่ที่เขาเป็นหัวหน้าพรรค
เพราะยังไม่ถึงขั้นตอนเหล่า
ไม่หรอกไปว่าแกตั้งใจฟังหมายถึงคุณไหมกำลังนั่งตั้งใจฟังอยู่อะค่ะในสิ่งที่คุณเท้งพูดอะ
แต่ผมคิดว่าเป็นเวที ที่วันนี้ ในฐานะพรรคประชาชน
เนี่ยคุณ
จะเ
คุณเคยเห็นปรากฏการณ์นี้ไหม
เพื่อเป็นบันทึก
เอาดูเถอะ
ทางประวัติศาสตร์ที่
ข้างหน้าข้างหลังเรามีหมดเลย
จะอยู่ในรายงาน
นิ่งเลย
สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ชุดนี้ครับ นี้มีผลบังคับใช้
ไม่มองคุณเท้งนั่นแหละทีมงานบอกมองจออยู่หรือเปล่า
ผมเชื่อว่ามันได้พิสูจน์แล้วครับว่า แนวคิด
เนี่ย
ไม่มองคุณเท้ง
แบบนี้ ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย
มองผู้พูดไงคะ
ซ้ำร้ายครับ
มองคนที่พูดอยู่
จะให้ผมคิดยังไง
ฉบับนี้ยังถูกเอาไปใช้
เอ่อเมื่อวันก่อน
เออ
กลั่นแกล้ง
อย่างที่บอกอ่ะ
จาก ชนชั้นนำ
พี่ก็บอกให้เองไปย้อนดูสิ
ผู้ถือใบอนุญาตอีกหนึ่งราย
ตั้งแต่เริ่มเลย
ที่ใช้อำนาจเหล่านั้น
ทีมงานยืนยันเป็นอย่างนั้นพี่ยุทธ
ทำลาย ผู้แทน
ใช่ตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่คุณเท้งเริ่มพูด
อำนาจสูงสุด
แต่นี่คุณผู้ชมบอกว่าสมัยคุณทิมคุณใหม่ก็มองแบบนี้
ผมคิดว่าโจทย์ใหญ่สำคัญของพรรค
เอาเพ่งขนาดนี้ไหม
นี้ครับ
เออขนาดนี้ไหมคะมันมีเนี่ยเนี่ยตอนคุณพิธาคุณใหม่ก็มอง
ฮะ
ทำอย่างไรใ
แบบนี้
ฮะ
ห้เรามีนายกรัฐมนตรีคนถัดไปมาทำหน้าที่อย่างเร็วที่สุด
ดูเถอะ
เพื่อไม่ให้ประเทศเราต้องเกิดสุญญากาศทางการเมืองเกิดสุญญากาศในการบริหารราชการแผ่นดิน ดังนั้นครับอย่างที่ผมได้บอกท่านประธานไปเมื่อตอนต้นการอภิปรายว่า
เออพี่ลืมภาพนั้นไปนะ
วันนี้เราจะไม่อภิปรายในส่วนของคุณสมบัติ
มันมีสภาวันนั้นเนี่ยหมอวายโยเดินชน
นโยบายของรัฐบาล
เดินชนคุณไหม
แต่ผมอาจจะขอใช้เวลาตอนท้ายสั้นๆ
อ๋อไม่เห็น
แต่ก็ไม่มีอะไรนะพี่เดี๋ยว
ต่อจากนี้อีกนิดเดียวครับ
มีความดุอ่ะ หันไปมองอ่ะเพราะฉะนั้นมาดู พออภิปรายเสร็จคุณดูมียิ้มมุมปาก โอเคโอเคไหนดู
นักการเมืองที่มาจากประชาชนได้ใช้อำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
อ่า แล้วเหมือนจับถ้าดูปากไม่ผิดบอกว่าเก่งมาก
ท่านประธานครับกับผมนายอัครเดชพงษ์พิทักษ์โรจน์ครับ
ใช่หรือ
สมาชิกสภาผู้
น้องไบร์ท
เปล่า
แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี
น้องอ่านปากเหรอ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ดูตอนจบ
อ่ะดูซิ
ที่มาจากประชาชนได้ใช้อำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ไม่เก่งมากก็ดีมากอะค่ะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับกับผมนายอัครเดชพงษ์พิทักษ์โรจน์ครับ
น้องไบร์ท
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ฮะ
มีการแตะไว้เบาๆเห็นไหมคะแล้ว
จังหวัดราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติ
ให้นักการเมืองที่มาจากประชาชน
ก็ ไม่รู้ว่าเก่งมากหรือดีมากอะแต่เป็นคำว่ามากแน่ๆใบว่า
ได้ใช้อำนาจ ที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
หรือจะบอกว่าร้ายมาก
ครับขอบคุณมากครับ ท่านประธานครับ
อ่ะ
ท่านประธานครับ
อ่ะนี่เอามันเป็นปรากฏการณ์ที่ผมไม่ค่อยเคยเห็น
พิทักษ์โรจน์ครับ
เอาผมเป็นคนที่ชอบดูสภามากเลยนะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
เออนี่เป็นบรรยากาศที่ไม่ค่อยเคยเห็น
มาจากประชาชน